สวัสดีครับ สาระดีๆ เกม Ragnarok Online เจอกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok นะครับ Stalker อาชีพ Hi-Class ของ Rogue มีการเล่นที่หลากหลายด้วยสกิล Preserve เจ็บจำไม่ลืมสร้างสกิล status เอาแบบที่พอใจ สกิล Preserve Level หนึ่งเป็นสกิลโคตรพระเอกของ Stalker สกิลเดียวก็เพียงพอแล้ว ถึงแม้ว่าสกิล Plagiarism จะจดจำสกิลที่โจมตีใส่ Rogue ได้ แต่ถ้ามีสกิลอื่นโจมตีใส่ Rogue Rogue ก็จะไปจดจำสกิลนั้นแทน มันจึงเป็นปัญหา สกิล Preserve เกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เมื่อกดใช้ภายใน สิบ นาที Stalker จะไม่จดจำสกิลที่โจมตีใส่ คือจะจดจำสกิลที่ต้องการตลอดไป อยากได้สกิลไหน ชวนอาชีพนั้นเข้า พี วี พี ให้เขาใช้สกิลใส่ แล้วกดใช้สกิล Preserve ทุกๆ สิบ นาทีกดหนึ่งครั้ง ก็จะไม่จำสกิลอื่นแล้ว ทำให้ Stalker เกิดการเล่นโคตรหลายสายสายเวท Stormgust อยากโมลินแรงๆก็ไปขอไหนสิ อยากเล่นสกิลไหน ก็ไปขอเขาเอานะ Chase Walk สกิลมุดดินที่พัฒนามาถึงจุดสูงสุดที่เลเวลห้า เมื่อกดใช้จะมุดดินและเคลื่อนที่ได้เร็ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วปกติ ระหว่างเคลื่อนที่จะเห็นรอยเท้าของ Stalker ถ้ามุดดิน สิบ วินาที Strength จะบวก สิบหก นาน สามสิบ วินาทีบวกขึ้นอีกเดียว ข้อดีที่สุดของสกิลนี้คือไม่สามารถขุดได้ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะโดนสกิลลงพื้นโจมตี เช่น Stormgust จะโผล่ออกมาทันที Full Strip ปลดที่เดียว หมวก โล่ เกราะ อาวุธ หลุดหมด ที่เลเวลห้าโอกาสสำเร็จ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน พี วี พี Guild War ถ้าศัตรูเคลือบอาวุธ เกราะ การพัง การโดนปลดเข้ามาเลย สกิลนี้จะหมดประโยชน์ทันที ส่วนมากเขาก็เคลือบกันมาทั้งนั้น ถ้าใช้กับ monster ลดพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ ลดพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วินาที ถ้าปลดสำเร็จจะมีเอฟเฟกต์อาวุธเกราะของศัตรูกระจายให้เห็น Reject Sword ที่เลเวลห้า มีโอกาสสำเร็จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายของอาวุธดาบและมีดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า นาที แต่ถ้าลดความเสียหายครบ สาม ครั้งแล้ว สกิลจะหมดผล ต้องกดใช้สกิล Reject Sword อีกครั้ง และทุกครั้งที่สกิล Reject Sword ลดความเสียหายสำเร็จ จะเคาน์เตอร์ศัตรูที่โจมตีด้วยความแรงเท่านั้น ถ้ามอนสเตอร์ถือดาบหรือมีด สกิลนี้ก็มีผลด้วย สกิลและ status Stalker เล่นสกิลเจ็บจำไม่ลืม preserve กันทั้งนั้น จะเล่นสายมีด ดาบ หรือธนู skill point ก็พอ ส่วนสกิลอื่นๆ เป็นสกิลเฉพาะกิจหาโอกาสใช้ยาก จะอัพหรือไม่ก็แล้วแต่ status เล่นเหมือน Rogue ทุกอย่าง สายมีดหรือดาบก็ Strength Agi Dex ลง Vit บ้างเพิ่มความอึด สายธนู Dex Agi อยากถึกหน่อยก็ลง Vit แค่นั้นไม่มีอะไรยาก ขอบคุณที่อดทนดูกันจนจบ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่มีคลิปดีๆ แบบนี้อีกเยอะเลย